สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับซ่อมไฮบริดหม้อแปลงนะครับตามที่บอกไว้เลยนะหายไม่ได้ทำคลิปซ่อม ให้ชมนานเลยนะครับสำหรับไฮบริดหม้อแปลงนะครับนี่เจ้าตัวนี้นะครับ นะสเปค 24 โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับมี MPPT built-in นะครับตัวนี้แกน 3 ตัว MPPT 60 แอมป์นะครับนะเจ้าตัวนี้คือตัวหน้าเขียวนะครับนี่ ยักษ์เขียวของเรานี่เองนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่นะครับ นะไส้ในก็ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูความเสียหายกันบ้างนะครับนี่ ระเบิดตูมตามนะครับนี่นะ ฝั่งนี้ยังดูดีอยู่นะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เสียนะก็ต้องเช็คดูก่อนว่าเสียไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าไปจับเปลี่ยน MOSFET เฉพาะตัวที่ช็อตนี่มันไม่ได้นะครับนะ ฝั่งนี้นะครับยังดูดีอยู่นะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องไล่เช็คว่ามันมีช็อตมีเสียไหมนะครับ นะอย่าไปจับเปลี่ยน MOSFET แล้วก็เปิดเครื่องเลยนะครับอย่างนั้นไม่เอานะครับถ้าสายช่างนะครับเรารู้ว่ามันมีมากกว่านั้นนะทีนี้ เมื่อ MOSFET ช็อตนะครับก็มาดูกันต่อที่บอร์ด control นะครับนะก็เหมือนเดิมนะครับอย่าง ที่เคยแนะนำไปนะครับก็เช็คอุปกรณ์นะครับภาคไดนี่นะครับเรียงกันอยู่เป็นแถวพวกนี้นะครับอาจจะมีช็อตมีเสียนะ ทีนี้ก็ภาคจ่ายไฟนะครับนี่ Zener นะครับชุดจ่ายไฟนะครับก็เช็คอยู่ราวๆนี้แหละนะครับนะ opto ตัวนี้ด้วยนะครับนะก็ ที่จริงมันไม่มีอะไรมากนะครับไฮบริดหม้อแปลงนะครับที่ต้องซ่อมก็มี2ส่วนมีส่วนนี้กับบอร์ดไดก็แค่นั้นเองที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับขอแค่ รู้ว่าอันไหนเสียนะครับ แล้วก็จับเปลี่ยนก็แค่นั้นเองนะครับก่อนที่จะรู้ว่าอันไหนเสียเราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอตัวนั้นๆมันคืออะไรนะครับแล้วเช็คยังไงนะครับอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานเราก็ต้องเรียนรู้กับมันหน่อยนะครับในการเช็ค Zener ไดโอดเช็คยังไงนะครับเช็คทรานซิสเตอร์เช็คยังไงเช็ค R เช็คยังไงนะครับนะเราก็ควรที่จะรู้พื้นฐานกันสักนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยมา ไล่เช็คกันต่อนะครับถ้ามีพื้นฐานมามันก็จะง่ายแล้วนะครับนะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถอด อุปกรณ์ตัวที่เสียออกก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไล่เช็คไล่ ทำความสะอาดวงจรต่างๆนะครับให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะทำอะไรต่อนะครับ นะครับ เมื่อผมถอด MOSFET ออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยของ การโดนระเบิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ยังถือว่าไม่ได้เละอะไรมากนะครับ เพราะว่าอาคาเกตยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ ที่ต้องถอด heatsink ออกมาด้วยนะครับนะถอด heatsink ออกมาก็เพื่อจะเช็คลายวงจรด้านใต้นะครับ ว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติอยู่ไหมนะครับ ก็เลยต้องถอด heatsink ออกเช็คด้วยนะครับ มันจะได้เช็คละเอียดนะ อันนี้ก็ถอดอาขาเกตเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดลายวงจรให้เรียบร้อย จุดไหนมีรอยไหม้ลึก รอยไหม้ดำนะครับ ก็ขูดออกให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอื่นยังไม่เช็คนะครับ ไม่รู้ว่าเสียไหมนะ ก็ถอดฝั่งที่มันระเบิดให้เห็นถอดออกก่อนนะครับ รู้สึกว่าบอร์ดตัวนี้นะครับ เครื่องนี้จะไม่ได้ซิงซะแล้วนะครับ นี่นะ มีรอยมีวัฒนธรรมมนุษย์ผ่านเข้ามาก่อนผมอีกนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ไม่ได้เป็นคนแรกที่เข้ามาในส่วนนี้นะครับ ดูจากนี่เห็นไหม นี่นะครับลายวงจรมีการ เคลือบกาวดำมาด้วยนะครับนะมีการเคลือบมาด้วยก็เดาว่าลายวงจรส่วนนี้นะครับ มันก็น่าจะหลุดล่อนนะครับ หรือ โดนสนิมกินนะครับ โดนคราบเกลือกินอะไรอย่างนี้นะครับ มนุษย์คนก่อนนะครับ ก็เลยทำการเคลือบไว้ซะนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ใช่มนุษย์คนเดียวที่เข้ามาถึงจุดนี้นะครับ ก็ต้องไล่เช็คกันดีๆหน่อยนี่นะครับ มีรอยวัฒนธรรมมนุษย์เข้ามาแล้วนะเห็นไหม นี่ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะไล่ถอดอุปกรณ์ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้นไล่เช็คดูว่ามีอะไรเสียไหมนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ นะครับมาต่อกัน ตอนนี้ผมก็ได้ถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปทั้งแถบนะครับ ฝั่งนี้ 6 ตัวนะครับ ฝั่งนี้ 6 ฝั่งนั้น 6 นะครับ รวมเป็น 12 ตัวนี่เห็นไหม ตายเรียบเลยนะครับ แล้วก็เคลียร์ลายวงจรให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน อุปกรณ์อาขาเกตเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ นะครับ บางตัวเปลี่ยนบางตัวไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวที่มันเสีย นี่ ด้านใต้ก็ยังปกติอยู่ยังไม่ถือว่าลายวงจรเละนะครับยังปกติ ด้านบนก็เช่นกันนะครับนะ นี่ หลังจากนี้นะครับก็จะทำการนะครับใส่ MOSFET ตัวใหม่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาต่อในส่วนของการซ่อมบอร์ด control นะครับ โอเค นะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมได้เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจัดการเชื่อมนะครับทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับก็ทำการซ่อมบอร์ดไดนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับก็จะต้องไล่เช็คอุปกรณ์นะครับ TR พวกชิปพวกนี้นะครับ R ขา gate R ที่ส่งไปสู่บอร์ดล่างนะครับนะแล้วก็อุปกรณ์พักจ่ายไฟนะครับว่าช็อตไหมเสียไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไล่ตรวจสอบก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ซ่อมบอร์ด control เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูทำอะไรไปบ้างนะครับก็ เปลี่ยนอุปกรณ์ SMD นะครับเป็น R2 โอห์มนะครับ แล้วก็นี่เป็น TR ได้นะครับพวกนี้เปลี่ยนก็ไล่วัดนะครับมันก็บางตัวเสียบางตัวไม่เสียนะครับก็เปลี่ยนออกนะครับ opto ไม่เสียนะครับแล้วก็มีไดโอดนะครับเป็น Zener ช็อตอยู่ 2-3 ตัวนะครับก็จับเปลี่ยน Zener ให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ ทดสอบ on board ครั้งแรกนะครับจ่ายไฟเข้าเลี้ยงนะครับแล้วก็เปิดให้บอร์ดทำงานปรากฏว่าเงียบกริบเลยนะครับบอร์ดไม่ทำงานก็ไล่อยู่อีก พักใหญ่ถึงได้รู้ว่านะครับชุด power supply ชุดไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับมัน มีปัญหาอยู่นะครับปัญหาก็คือ ชิ้นส่วนมันมาไม่ครบนะครับมี C จุดนี้นะครับนี่นะ นี่มี C จุดนี้หายไปนะครับเป็น SMD นะครับมันหายไปดื้อๆเลยนะครับไม่มีนะครับทีนี้ผมก็ทำการติดตั้งนะครับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยก็ปรากฏว่าทีนี้ จ่ายไฟเข้าบอร์ดนะครับก็ทำงานได้ปกตินะครับจ่ายไฟเข้าแล้วก็กดสั่งให้บอร์ดทำงานนะครับแล้วก็ไล่วัดไฟทุกจุดทุกจุดนะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนของการทดสอบสัญญาณนะครับ นะแป๊บหนึ่ง นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมก็จะใช้ scope จับที่ เอา สัญญาณตรงที่จะไปขับหม้อแปลงนะครับ นี่นะ ขออภัยนะครับถ่ายมือเดียวอาจจะ ทำงานไม่สะดวกนะครับ นี่ นะ ก็จับสัญญาณไว้ที่จุดนี้ที่จะไปขับหม้อแปลงนะครับแล้วทีนี้ก็ป้อนไฟเข้าเลี้ยงบอร์ดนะครับ นี่สายตรงนี้นะ ผมจะเหมือนเดิมนะครับป้อนไฟเข้า 24 โวลต์ limit ไว้ที่ 2 แอมป์นะครับโอเคป้อนไฟเข้าสังเกตการกินกระแสนะครับเมื่อ capacitor นะครับเมื่อ capa ในบอร์ดชาร์จประจุจนเต็มนะครับมันจะต้องไม่มีการกินกระแสใดๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่า บอร์ดยังไม่ได้ทำงานนะครับถ้าไม่กินกระแสก็ถือว่าปกติแต่ถ้ามีการกินกระแสนั่นหมายความว่ามันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ช็อตอยู่อาจจะเป็นตัว MOSFET หรือว่าตัวบอร์ดที่ทำงานยังไม่สมบูรณ์นะครับ โอเคทีนี้นะครับ ผมจะมา กด on ให้บอร์ดทำงานนะครับโดยการ จิ้มไปที่ pin 1 pin 2นะครับเป็นการ เหมือนปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะครับนี่บอร์ดทำงานแล้วนะครับ ดีเลย์ดังตึกนะครับแล้วก็หายไปนะครับ ปิดใหม่นะครับ กดอีกทีนึงมันเป็นการปิดนะครับทีนี้ถ้าจะเปิดก็ต้องกดอีกทีนึงนะครับ ฟึบ on แล้วทีนี้มาดูสัญญาณ นะครับ ฟึบนี่เห็นไหมเห็นสัญญาณมาแวบหนึ่งเมื่อกี้นะครับนั่นคือสัญญาณที่ออกมาจากเจ้าบอร์ดตัวนี้เดี๋ยวผมจะ pause สัญญาณไว้ให้ชมกัน นะครับ เดี๋ยว ติดแล้ว กดซิงเกิลไว้ นะครับเดี๋ยวให้ดูสัญญาณ เดี๋ยว on บอร์ดใหม่นะครับให้ดูจอ scope เดี๋ยวจะให้ดูจอ scope ด้านบน อันนี้ปิดนะครับ นี่อันนี้เปิด นะเดี๋ยวจะกดซิงเกิลไว้ นี่เห็นไหม มีสัญญาณออกมาแบบนี้นะครับเป็น สลับฟันปลานะครับเป็น คลื่น PWM นะครับแล้วก็สลับฟันปลาแบบนี้ สัญญาณเครื่องหม้อแปลงนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับเกือบจะทุกรุ่นที่ซ่อมมานะครับถ้ามีสัญญาณออกแบบนี้ ก็พร้อมที่จะประกอบกลับคืนใส่หม้อแปลงก็ทำงานแน่นอนนะครับถ้าสัญญาณออกมาแบบนี้ถ้าประกอบแล้วมันยังไม่ทำงานก็อาจจะมีส่วนอื่นอยู่ที่ เสียหายแต่ไม่ใช่ชุด MOSFET แน่นอนนะครับอาจจะเป็นส่วนอื่นอาจจะมีหม้อแปลงมีปัญหาไหมหรือชุดดีเลย์อันนั้นก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึงในตอน ประกอบเครื่องนะครับโอเคเดี๋ยว ในเมื่อสัญญาณผ่านแล้วผมขออนุญาตประกอบเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วมาต่อกันนะครับ นะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบบอร์ดลงสู่ที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อสายทุกจุดนะครับก็น่าจะครบเรียบร้อยทีนี้นะครับก็มาลองใช้งานจริงกันเลยนะครับมาลองเปิดเครื่องจริงกันเลยว่า จะ ทำงานได้ไหมนะครับจะมีไฟออกไหมนะครับแล้วก็จะระเบิดตูมตามไหมเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ทันได้ลองเปิดเครื่องนะครับเพิ่งประกอบเสร็จนะครับแล้วก็มาถ่ายคลิปต่อเลยนะครับยังไม่ทันได้ลองเปิดก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมก็ต่อจอไว้นะครับเป็นที่เรียบร้อยตัวนี้เป็นจอของทางร้านนะครับพร้อมปุ่มกดนะไว้ทดสอบเครื่องโดยเฉพาะนะครับก็ เสียบกับไฮบริด หม้อแปลงได้ทุกรุ่นนะครับจอตัวนี้นะส่วนจอเดิมนะครับ นี่จอเดิมอยู่ตรงนี้นะ ถ้าจอนี้มันทำงานได้นะครับจอนั้นมันก็ทำงานได้เหมือนกันยกเว้นจอมันเสียนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะเสีย นะโอเคทีนี้ผมก็จะป้อนไฟเข้าที่24 โวลต์เหมือนเดิมลิมิตกระแส 3 แอมป์นะครับ โอเคเดี๋ยวป้อนไฟเข้าเครื่องเลย สังเกตการกินกระแสนะครับเห็นไหมมันจะชาร์จประจุแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะลดลงส่วนที่กระแสที่กินอยู่ตอนนี้ก็คือ ฝั่ง MPPT นี่เห็นไหมเครื่องรุ่นนี้มันมี MPPT อยู่ด้วยนะครับเมื่อ ป้อนไฟเข้าเครื่องนะครับนะเมื่อป้อนไฟเข้าเครื่องบอร์ด MPPT ไฟจะเข้าเครื่อง เข้าบอร์ดทันทีนะครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ นะใช่นะครับเมื่อป้อนไฟเข้าเครื่องนะครับบอร์ด MPPT จะทำงานทันทีนะครับแต่ทำไม ไม่มีไฟติดรุ่นนี้บอร์ดไม่น่าจะมีไฟนะครับแต่ โดยทั่วไปไฮบริดหม้อแปลงนะครับไฟจะเข้าบอร์ด MPPT เสมอนะครับไม่ว่าจะเปิดเครื่องไม่เปิดเครื่องนะครับ ในกรณีที่เราไม่เปิดเครื่องแต่เราต่อแผงต่อแบตไว้มันก็ยังจะชาร์จอยู่นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคิดว่าปิดเครื่องมันก็จะปิดระบบชาร์จด้วยที่จริงไฮบริดหม้อแปลงหลายๆตัวนะครับ ขอแค่เราต่อแบตเข้าเครื่องไว้นะครับยกเบรกเกอร์ไว้แล้วก็ต่อแผงเข้าเครื่องไว้มันระบบมันจะชาร์จอยู่ตลอดนะครับแต่บางทีถ้าเป็นรุ่นจอรวมจออาจจะไม่ติดแต่ถ้าเป็นรุ่นจอแยกนะครับขอแค่ต่อแบตเข้าจอในส่วนของ MPPT มันจะติดก่อนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยากจะ บอกเล่าสู่กันฟังนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะ เปิดเครื่อง กดผิดปุ่มนะครับฝั่งนี้ นี่ ปึ๊บ รอเสียงดีเลย์ต่อเสียงดีเลย์ต่อแล้ว นี่มี output 220 นะครับไม่มีกลิ่นไม่มีควันไม่มีเสียงระเบิดนะครับก็ถือว่าปกตินะครับทีนี้การกินกระแส นี่การกินกระแสก็ 0.8 แอมป์ในระบบ 24 ก็ถือว่าปกตินะครับรวมแล้วก็ 20 วัตต์นะครับก็ปกติดี sine wave นะครับนี่สวยงามนะครับตามท้องเรื่องสไตล์เครื่องหม้อแปลงนะครับ นี่นะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทีนี้ ทดลองจ่ายโหลดสักหน่อยเดี๋ยวเพิ่มกระแสเป็น 12 แอมป์ นะครับ โต๊ะมันก็จะรกรุงรังนะครับตามสไตล์ช่างนะ ฟึบนี่นะครับ หลอดติดนะครับนั่นก็หมายความว่าเครื่องทำงานได้แล้วนะ นี่ sine wave ก็ไม่เพี้ยนนะครับยังปกติอยู่กินกระแสก็นิ่งนะครับก็ปกตินะ โอเคนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ MOSFET 12 ตัวนะครับรวมภาคไดอีก เยอะแยะมากมายนะครับอุปกรณ์เล็กน้อยนะครับราคาอะไรมันไม่กี่บาทนะครับแต่กว่าจะหามาได้ให้มันครบทุกจุดนะครับมันไม่ง่ายเลยแล้วก็อีกอย่างกว่าจะเช็คว่าจุดไหนเสีย มันก็ไม่ง่ายอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับอย่ามองแค่ค่าอะไหล่ว่า SMD มันราคาถูกนะครับบางตัวราคาไม่ถึงบาทนะครับบางตัวหลาย10บาทก็จริงนะครับเราจะไปมองแค่ราคาอะไหล่นะครับเราต้องมองถึง ช่างด้วยนะครับกว่าจะรู้กว่าจะเจอว่าต้องเปลี่ยนจุดไหนจุดไหนแถมยังบางทีเจออาการซ้อนอีกนะครับไล่กันอยู่ทั้งวันก็มีเพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปมองแค่ค่าอะไหล่นะให้มองถึงการ ตรวจเช็คด้วยนะครับโอเค นี่ไฟติดปกตินะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเดี๋ยวปิดฝาจริงเข้า ต่อจอจริงทดสอบด้วยนะครับทดสอบจริงเลยนะครับแล้วก็ทดสอบฝั่งMPPT ด้วยนะครับ นะครับมาต่อกันนะครับทีนี้เรามา test เครื่องจริงกันเลยนะครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับรอบนี้ กระแส max สุดเลย50 แอมป์นะครับ โอเค นะครับต่อโหลดเตรียมทดสอบเรียบร้อยนะครับโหลด 1,000 วัตต์ นะทีนี้เอาเบรกเกอร์ขึ้นดูจอรุ่นนี้นะครับเป็นจอ MPPT แยกนะครับเป็นจอคุมระบบชาร์จแยกต่างหากนะ เปิดเบรกเกอร์แบตขึ้นนะครับเห็นไหมจอ MPPT ติดเลยนะครับ นะมัน ทำงานแยกอิสระนะครับขอแค่มีแผงเข้ามันก็ชาร์จแล้วโดยที่ฟังก์ชัน Inverter ตัวหลักยังไม่ต้องเปิดมันก็ชาร์จได้นะครับโอเคเปิดเครื่อง ฟึบ นี่นะครับยี่ห้ออะไรก็ดูกันเอาเองนะครับของค่ายไหนดูเอานี่ ติดแล้วนะครับ sine wave ก็สวยงามปกตินะครับโหลดอยู่ตอนนี้ 1,000 วัตต์นะครับ กินกระแสนะครับ41 แอมป์ที่ แรงดัน 25 โวลต์นะครับ นี่นะครับ โหลด 29% นะครับนี่ไฟออกปกตินะ ทีนี้มาทดสอบ ระบบชาร์จกันบ้างนะครับโดยผมจะป้อนเข้าที่80 โวลต์81 โวลต์ที่ 2 แอมป์นะครับ มาดูระบบชาร์จจะทำงานไหม นี่ หน้าจอขึ้น 70 โวลต์ นะครับ น่าจะเป็นแรงดันตกคร่อมสายหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็ ระบบชาร์จทำงานนะครับนะ นี่ ระบบชาร์จทำงานตอนนี้ก็ รันอยู่ที่ ตรงไหนเอ่ยอันนี้100 กว่าวัตต์นะครับ นี่นะ ชาร์จอยู่5แอมป์นะครับ เพราะว่าผม limit ไว้แค่2แอมป์นะครับนะ ทีนี้กระแสฝั่งแบตก็จะตกลงนะครับเนื่องจากว่ามีฝั่งเหมือนลักษณะตัวนี้เป็นแผงนะครับมีแผงเข้ามาช่วยมันก็จะกินกระแสจากแบตน้อยลงนะครับนะ นี่ถ้าแรงดันจากแผงมาเยอะกระแสมาเยอะวัตต์เยอะ แรงดันแบต กระแสที่กินจากแบตก็จะน้อยลงเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเมื่อแผงผลิตได้เยอะกว่าโหลดที่ใช้นะครับแรงดันแบตนะครับจะถูกเพิ่มขึ้นนะครับก็คือการชาร์จขึ้นนั่นเองนะครับนะก็ประมาณนี้ โอเคนะครับก็ปกตินะครับก็สมบูรณ์แบบนะครับใช้งานได้เครื่องนี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับโอเคก็ คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับเดี๋ยวนะครับยังไม่จบขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงตัวนี้เป็นจอสัมผัสลืมบอกนี่นะมันสามารถจิ้มเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้ปึ๊บ นี่เห็นไหม การตั้งค่าแบตเตอรี่นี่สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับกับเมนูหลัก นี่สามารถตั้งชนิดแบตเตอรี่ได้ เซตค่าต่างๆโหมดนะครับโหมดที่ใช้งานนะครับก็น่าจะรวมถึง ค่า ต่ำตัดหรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งได้ไหมนะครับ ก็ตั้งได้แต่คงยังไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นะครับไม่รู้ว่าตั้งค่าต่ำตัดสูงตัดเขาตั้งกันตรงไหนนะครับก็แค่มาบอกว่ามันเป็นจอสัมผัสนะ Inverter หลายๆรุ่นผมไม่ได้เข้าไปเซตค่าเพราะฉะนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าลึกๆมันตั้งอะไรได้บ้างนะก็ไปศึกษากันเอาเองนะครับ นะรุ่นนี้เป็นจอสัมผัสก็บอกแค่นั้นเองนะครับโอเคจบจริงแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ